สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Pornchai Story สำหรับวันนี้เราจะมา งานหลวงปู่บุญยฤทธิ์ปัณฑิโตที่สวนทิพย์นะครับปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก่อนจะเข้างานเราจะต้องมีจุดคัดกรองที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นมาตรการความปลอดภัยนะครับ ของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับตามมาตรฐานของรัฐนะครับ สำหรับที่นี่ก็จะรับอนุญาตให้มีผู้เข้าร่วมบุญได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับ หนึ่งก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มนะครับ ต้องรับการตรวจ เอ ที เค ณ จุดคัดกรองด้วยนะครับด้านในโดยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ ให้เว้นระยะมาตรฐานที่กำหนดนะครับ งดอาหารลงทานทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะครับ นี่คือที่สวนทิพย์นะครับ
เสียงที่หายใจแรงเพราะว่าเพิ่งไปจัดสถานที่มาครับ ก็เลยรีบถ่ายมานะครับ ขออภัยด้วยนะครับ
วันนี้เป็นงานครบรอบหนึ่งร้อยแปดปีนะครับ วันที่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก่อนจะถึงที่สะพานนะครับ ก็จะมีจุดคัดกรองที่สองนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ พอขึ้นสะพานมา ก็จะมี ห้องน้ำสำหรับโยมนะครับ ที่มาในงานนี้นะครับ ก็คืออยู่ด้านซ้ายมือ เมื่อก่อนจะเป็นที่จอดรถอะไรนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำ น่าจะมีรถสุขามานะครับตอนนี้ยังไม่มา แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ พอเข้ามาก็จะเจอ จอโปรเจคเตอร์จอจอ แอล ซี ดี อยู่ที่นี่นะครับสำหรับให้ญาติโยมที่ไม่ได้เข้าไปในงาน ได้รับชมนะครับอยู่ด้านนอกนี้นะครับเพราะจำกัดไว้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจุด คัดกรองตรวจ เอ ที เค นะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนี่นะครับก่อนที่จะ เข้าไปในร่วมงานนะครับ พอจุดคัดกรองเสร็จก็จะไปให้ จุดนั่งรอที่ตรวจผลนะครับก็จะอยู่ด้านในนะครับสามารถเข้าไปได้เลยนะครับอยู่ที่เต็นท์นี้เลยนะครับ ให้มานั่งรอบริเวณนี้นะครับ เมื่อผ่านเสร็จอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถึงสามารถที่จะเข้าไป ด้านในได้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วอยู่ด้านขวามือ ก็จะเข้าไปที่เขตที่พักสงฆ์นะครับ สำหรับด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นจุดร่วมบุญนะครับ สามารถมาร่วมบุญกันได้นะครับ ก็จะมี พระองค์หลวงปู่นะครับ แล้วก็มีหนังสือนะครับ นี่คือจุดร่วมบุญที่หนึ่งนะครับจะมีสองจุดนะครับ นี่จะเข้าไปเขตที่พักสงฆ์นะครับ การแต่งกายที่พักสงฆ์อะไรทั้งหลายนี่ก็จะมีระเบียบนะครับอยู่ข้างในนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาพอเข้ามาเสร็จก็จะมีจุดร่วมบุญที่สองนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีหนังสือด้วยนะครับ อันนี้คือหนังสือเสียงจากเยอรมันนะครับ ด้านซ้ายนี้ก็จะมี รูปเหมือนองค์หลวงปู่อยู่นะครับ สามารถมาเข้ามากราบบูชาได้นะครับ มานั่งสมาธิมาอะไรได้นะครับวันธรรมดา แล้วเราก็สามารถที่จะเดินเข้าไป ก็เจอบรรยากาศอันร่มรื่นนะครับมีต้นไม้สงบเรียบร้อยนะครับ ร่มเย็นนะครับ ก็จะมีน้ำพุอยู่ที่นี่นะครับมีน้ำ ขึ้นมาตลอดเวลานะครับสำหรับซ้ายมือด้านนู้นก็จะเป็นกุฏิพระสงฆ์นะครับ สำหรับด้านหน้านั้นก็จะเป็นกุฏิหลวงปู่สมัยที่ท่านองค์หลวงปู่ยังอยู่นะครับ ท่านก็จะจำอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะครับ ด้านหน้าก็จะมีจอโปรเจคเตอร์นะครับจอ แอล ซี ดี อยู่ด้านโน้นนะครับ ด้านขวาด้านนี้ก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวา ด้านขวานี้ก็จะมีพระธรรมจักรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีธรรมพระธรรมจักรนะครับ ก็จะมีต้นไม้ อันนู้นก็จะเป็นกุฏิบ้านพักที่ให้ คุณแซมอยู่นะครับ คือลูกศิษย์หลวงปู่นะครับ ส่วนด้านนู้นตรงนู้นก็จะเป็นกุฏิของพระสงฆ์ที่มาพักนะครับ และนี่ก็คือ กุฏิหลวงปู่นะครับ เราจะจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น กุฏิหลวงปู่ ตอนนี้ก็จะมีพระ อัฐิขององค์หลวงปู่นะครับ มาตั้งอยู่ที่นี่นะครับ สามารถมากราบสักการะได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบ องค์หลวงปู่นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมาร่วมทำบุญได้นะครับ มาร่วมทำบุญได้ แล้วก็มากราบสักการะ องค์หลวงปู่ได้นะครับที่นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นการเตรียมงานนะครับ นี่คือ สำหรับ พระ พระสงฆ์ผู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ งานหลวงปู่นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่นะครับ งานน่าจะเริ่มตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา งานของหลวงปู่นะครับหนึ่งร้อยแปดปีนะครับ วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้ นี่คือบรรยากาศในการ เตรียมงานนะครับ นี่สำหรับพระเถระ มานั่งเจริญพระพุทธมนต์นะครับตรงนี้ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ สามารถมาทำบุญกันได้นะครับที่สวนทิพย์นะครับ หลวงปู่บุญยฤทธิ์ปันทิโตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิของหลวงปู่นะครับสมัยที่ท่านยัง อยู่นะครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็นอัฐินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระธรรมจักรนะครับ ร่มรื่นนะครับ ข้างในก็จะมีจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้คือรูปเหมือนหลวงองค์หลวงปู่นะครับ มีจุดร่วมบุญนะครับ นี่คือบรรยากาศที่สวนทิพย์นะครับ ที่พักสงฆ์สวนทิพย์นะครับ เราจะไปดูด้านนอกกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมาจัดอาสนะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขออนุโมทนากับร่วมบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่มาในงานนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Pornchai Story ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สวัสดีครับ